add in on ใส่แนวใดหลายคนงงกับการใส่ตัวนี้แม่นบรออ่าโอเคต่อไปทัานจะบ่งงงแล้วเอาทำมาฮับสมกันเลยในที่นี้นการใส่ in add on ง่ายๆเลย,ายอาจารย์จะมาบอกเกี่ยวกับการใส่กับเวลาวันนี้จะมาบอกการใส่กับเวลาในที่นี้คำว่า in นี่จะใส่กับ3เวลา อินเดือนจื่อเด้อินเดือนอินปีเอฤดูกาล in เดือน in ปีฤดูกาลนะเดือนมีอยังไง January February March April May June July August แบบนี้เนาะ in January in July in August in November in October น <laughs> ี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเข้าใจแล้วบ่โอเค2 In B In 2000ปี2000 In 2022ปี2 0 2 In 1 9 9 9ปี1 9 9 In 2017ปี2 1 7 7่ง่ายงง่ายง่ข้อที่3าม In ฤดูกาล In summer in winter in spring ละดูแรงละลูฟนงละดูใบไ,ไม้ป่องอืมใส่แบบนี้โอเคมาเบิ่งเกี่ยวกับ on ก่อนเนาะ on นี่จะใส่กับวันใส่กับวันที่และกับวันสำคัญ on monday on tuesday on thursday เนี่ยวันจะนะันทร์อังคารแล้วใส่กับวันที่ on the first on The second, on, the third, แล้วจะใส่กับวันที่สำคัญ on New Year Day. Year's on er Day ในวันปีใหม่ลาว on w o r k e r Day วันอาณาวันกรรมกรเสรก่อนอืมง่ายบ่ง่ายบ่โอเคแล้วมาเขาสู่เกี่ยวกับ at, at นี่จะใส่กับเวลาที่เฉพาะเจาะจง เวลานั่นเวลานี้ไหเวลา5้าโมงก็ at five o'clock เวลาหกมงก็ at six o'clock เวลาเจ็นโมงก็ at seven o'clock อืมแล้วจะใส่กับช่วงของเวลา at noon ตอนเทียง at night ตอนกลางคืน,นง่ายบอว่างว่าทานจะเข้าใจ บอลไลกันน้อยอ่าโอเคมาหอนี้กจบการอธิบายเกี่ยวกับ n add on ถ้าว่าผู้ใดมีอ่าอยากมีย่งอยากถา,ามก็สมัครมเมนต์ t ถามไลค์นะและก็บอกคำว่าจาร์พอร่อว่าค่อยเข้าใจแล้วเอออืมบอกค้ามลยเด้อโอเคเข้าับใจบ๊ายบาย